สวัสดีครับทุกคนชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Pizzthowzer นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Payday นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ Single Play เลย อันนี้ก็จะเป็นเลือก map ต่างๆนะครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปไปไป โอเค เราก็จะมาเลือกตัวละครกันว่าเราจะเป็นตัวไหนครับ หน้ากากทองไปเลย โอเค เฮ้ย ชิบหาย ผิดแมป โอ้โห เราก็จะมาเริ่มด่านแรกกัน แต่ว่าผมเกิดผิดพลาดทางเทคนิค โอ้โห ถึงกับเฟลขั้นรุนแรงเลยครับ โอ้โห loading นานเหลือเกิน นานเกินไปละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทีเดียวอ่ะ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราได้เลือกผิดแมปกันไป ต้องเป็นอย่างนี้ครับ โอเค คราวนี้ไม่พลาดครับผม ไม่พลาดครับ ก็คือเกมนี้ก็จะเป็นเหมือน โจรนะครับ เห็นอย่างเงี้ยโจรอยู่แล้ว ก็ พยายาม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แบบ เลวในจอพอแล้วครับ แต่ข้างนอกครับ เราเป็นคนดีนะครับผม ซึ่งเหลือเกิน โอ้โห พูดคำอย่างนี้ไปได้ไง ไม่ใช่นะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนเลือกไอเทมอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปแล้ว นะ
Alright guys, listen up. Good news and bad news. We got a go from our insider. He hid the thermite and a drill in the server room, but he bailed. The bank manager's got the key card to get in there. Let's get it on.
ก็คือมันใช้เราไปขโมย
Go inside.
ไม่ใช่ ไปเอาการ์ดมาจาก คน ไอ้อะไรเนี่ยอ่าฮะ
Okay, we got the vault to the left and the server room upstairs to the right.
You gotta find the bank manager.
Manager เฮ้ยมันอยู่ข้างบนป่าวะ
Keep your eyes out for
ถ้ามันจะอยู่ข้างบนแน่นอน เห็นอย่างนี้มันต้องอยู่ข้างบนครับผม
I'm in the cafeteria. Not many people here.
So Roger,
ไอ้คนถือการ์ดนะครับ มันจะเป็นการ์ดถือห้องในนั้น
So she's Christian.
มันจะ
She doesn't use
อยู่ทั่วที่อ้าวเฮ้ย
Well,
โอ้โห
how does she keep in
เฮ้ยคุยอะไรกันวะ
She uses Facebook.
โอเค
That's priceless.
ไม่สบอารมณ์กูโอเคกูไม่ยุ่งก็ได้ อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ตรงไหนวะ
Find the bank manager.
เดี๋ยวสิครับหายไปเนี่ย มันจะอยู่ทั่วที่ไปนะครับ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ กูหามึงเจอเมื่อไหร่มึงโดนแน่นอน ก็บอกแล้วครับมึงโดนแน่นอนนะ ปกติมันน่าจะอยู่แถวนี้หรือตรงนี้ จะยืนอยู่
Hurry up!
I'm telling you, real estate bonds.
เออ
Yeah, solid gold, that is.
เฮ้ยมันหาไม่เจออย่างงี้นะเฮ้ย ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้ครับต้องหาให้เจอ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เชี่ย
That's close enough, sir.
1 minute. Security! Okay, we've got the key card.
มึง เสร็จกูแล้วครับ
Let's get the drill and the thermite.
กูบอกแล้วครับมึงให้บัตรกูดีๆไม่ได้ครับ
There's the silent alarm, gentlemen. Start the
กล้องเหรอกล้องกล้องเหรอกล้องเหรอกล้องเหรอมึงถ่าย อะไรกล้องแล้ว
We're on the clock, people. 1 minute.
นั่งลงมึงนั่งลงมึงนั่งลง พวกมึงนั่งลง โอ้โหตำรวจกระจอก เราสามารถไปเก็บกระสุนได้นะครับเวลาเรายิงตำรวจอะไรพวกนี้ไป
30 seconds.
มันก็จะกระสุนตกปืนตกเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ หาย กล้องกล้องเหรอ เดี๋ยวตำรวจมันก็มาแล้วครับเราต้องรีบทำภารกิจไป ไปเร็ว ก็คือเราต้องไปไขห้องอย่างเงี้ยนะครับเอาการ์ดไปไขห้อง
Up the drill on the thermite.
นู่นดิวะ
It's hidden inside the
แล้ว เราก็ต้องไปเอา มันสว่านไฟฟ้าอะไรสักอย่าง
I got the drill and one can of thermite.
Great. Now go and set up the drill at the gates.
ผิด ทางวะ
Someone pick up the rest of the thermite.
ครับสว่านไฟฟ้านะครับ
On the ground!
โอ้ย โอ้โห วิ่งเร็วใช่ไหม
Listen up. This is a robbery. We want to harm no one.
แล้วสว่านพวกนี้ครับมันไม่ได้ perfect ไปอย่างที่คุณคิดนะ
Not yours.
ครับ
Your money is insured by the federal government.
มันมีพังอะไรกันอย่างเงี้ยบ้างนะครับ
You're not going to lose a dime. Think of your loved ones. Don't try and be a hero.
Get down.
พวกมึงนั่งลง พวกมึงนั่งลง
All of you, stay down.
And this will be over in no
ถ้าพวกมึงยังไม่ อยากเจ็บตัวพวกมึงนอนลง ไงครับตำรวจเราไม่ไง เราต้องเข้าไปอยู่ในฝูงชน
Okay, guys, let's get rid of the security footage. I'm activating the network backdoor. Hold on.
โอ้โห
Vacation's over. There's a police assault coming in about 30 seconds.
อ้าวเพื่อนที่ใครอ๋อเพื่อนเรา โอ้โห
20 seconds left, guys.
โอ้
10.
โอ้โหบูเกิน
Marked out for you. Use it to erase the security footage.
บูเกินกูโอ้โห
They're coming.
ผมเดาได้เลยเดี๋ยวสักหน่อยมันก็พังนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับรอซ่อมอย่างเดียว
Snipers! Keep away from the windows!
sniper โอ้โหปืน snipe มา
Hold position!
ต้องใช้ปืนกลนะครับต้องใช้หนักโอ้โห มาครับคราวนี้ ผมไม่ยอมคุณหรอกครับ มาเลยครับ
Out a computer for you. Access it to erase the security footage.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยังไงครับเนี่ยมันจะมาทางเนี้ย ครับมาครับ โอ้โหโอ้โห
Cloaker down!
นะครับไอ้ปืนไฟฟ้าเนี่ยโคตรเกลียดเลย ยิงทีชักแทบตาย
Cloaker's history!
Access the computer I've marked out for you. Use it to erase the security footage.
Don't let him get away!
โอ้โห
Take him down!
ใส่เร็วอยู่เนาะ โอ้โหมึงมายืนอะไรตรงนี้มึงยืนอะไรตรงนี้
Window!
Cloaker eliminated.
โอ้โหพวกมึง ลังกูไม่ใช่ลังมึงลังกูเฮ้ยชิบหาย โห เฮ้ยอีกมากันเยอะไปแล้ว มากันเยอะไปแล้ว
Come on, guys.
มากันเยอะไปแล้ว
For you. Access it to erase the security footage.
Down.
อะไรเนี่ยมันขึ้นไปอะไรโอ้โห เราสามารถสั่งเพื่อนด้วยการกด F อะไรด้วย
Hey, Dallas, come with me now.
แบบ นี้ แบบเงี้ยโอ้โห
You only want the battle, not the war. Back to the plan, guys. The rescue unit just freed another civilian. You gotta do something about it.
โอ้โห
You hear that noise? The drill must be jammed.
Get down on the ground.
พวกมึงนั่งลง
Access the computer I've marked out for you. Use it to erase the security footage.
ครับ แฮกคอม โอ้ เร็ววะเร็ววะ โอ้โห อ่ะเอาเร็วเร็วโอ้โหคอมมึงเน็ตช้ามาก ไปครับโอเคครับไปแล้ว
Good. The evidence is history.
เออ
Now keep watching that drill. If it jams, you need to restart
ประมาณเนี้ยครับพอแฮกคอมเสร็จแล้วผมเดาได้เลยเดี๋ยวมันก็พังครับ สว่านไฟฟ้ากูโอ้โห นั่นไงครับพังละ อะไรครับอะไร มานี่ดิวะพวกมึง
Whoa, follow me.
ทิ้งกูได้ไงเนี่ย
Oi, Dallas, come with me.
พวกมึงทิ้งกูได้ยังไง ไม่น่าเลยโอ้โห มันไม่ง่ายเลยที่จะยิงแบบไม่เล็งเป้าแล้วโดนเฮ้ย เชี่ยโอ้โหสไนป์ มือสไนป์ โอ้ มันจะอยู่ตรงช่วงตึกอะครับมือสไนป์ แม่งซูม นั่นไงครับนั่นไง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  ไอ้เหี้ย ยังไงอะ
What's that? That's gotta be the drill screen. Somebody's gotta fix it.
ออมาแล้วครับ เดี๋ยวแม่งก็ลงมาทางนี้แน่นอน
Another police assault, and it's here in 30 seconds.
เฮ้อ
20 seconds, fellas.
มาเลยครับนี่กูซ่อมเสร็จพวกมึงมาเลยครับ จะหลบกูได้เฮ้ย ไม่มีทางเนอะ โอ้โหเสียดายของมีอุตส่าห์มีเคส เครื่องนึงใช้บลูทูธได้ไงวะ
Let them come through.
โห ควัน
Then take them out.
มาครับคนทีนี้
Smoke grenade!
โอ้โหอีกแล้ว บ้านมันขายระเบิดควันไงวะ ปาได้ปาโอ้โหโอ้โห โอ้โห
Let's get moving.
ได้แล้วครับตอนนี้
Nice. Go through the gates and head down the vault corridor.
Fucking bank guards! Why are there so many?
Find the counting room right above the vault and pour out the thermite.
มาขึ้นมา หาย
Heads up, guys. They've sent in
โอ้โหยามกระจอกยามกระจอก โอ้โหยามกระจอกไม่ตายวะไม่ตายไม่ตาย ตบสันปืนสันปืน โอ้ สันปืนทำไมกูแทบตายวะ
I'm on it!
นะครับ
I'll pour it and ignite. Everybody stay the fuck back!
หลายคนอาจ จะสงสัย
Now just hold the
ไม่ต้องเดินเข้าไปนะครับเสียเลือด ต้องรอจนกว่ามันจะไหม้โอ้โหพระเจ้า
If none of you have picked up the extra can of thermite hidden inside the copy machine, you should go and get it
โอ้ ขอแนะนำเลยนะครับ
More thermite means
ถ้าอยากปลอดภัยนะครับ
process.
ให้วางกระสุนไว้ตรงนี้
Fill up!
กลับมาตั้งหลักตรงนี้ได้เลยนะครับ
Just a couple of minutes left!
นั่นไงแม่งเลย โอ้โห
Smoke!
โอ้โหเหี้ย เห็นกูได้ไงวะ โอ้โหไอตัวนี้ ก็เกลียดเลยโอ้โห ช็อตกันเลยสัตว์อ้าว โอ้โหโอ้โห โอ้โห แหม ไม่คิดจะโดนให้กูหน่อยไหมเลย อ้าวเฮ้ย จะไม่โดนให้กูหน่อยเลย เฮ้ยตำรวจแม่ง หน้าโจรว่ะ คิดว่าหลบงั้นจะรอดครับ ครับรอดครับ โอ้โห คิดว่าจะรอดครับ headshot ไหมล่ะโอ้โห นะ พวกมึงก็ บอทมึง ได้ช่วยอะไรกูมากเลยนะ
All right, get ready. Police assault coming in hard in 20 seconds.
อืม
10.
อืมอืม
Now brace yourselves.
อืม
Halfway through by now.
โห เมื่อไหร่มันจะไม่เสร็จวะเหี้ย ไม่รอให้กูตายก่อนวะ แล้วมึงค่อยเสร็จฮะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้กูจำได้ครับ จำได้ครับตรงนี้ บนโต๊ะมีคนแม่งทิ้งตังค์ไว้ครับ โดครับโด กันโดโดโดไว้ไม่เสียหลายอ้าวมึงสไลด์มาสไลด์มาตายสไลด์สไลด์โอ้โหโอ้โห อย่างนี้มัน อ้าว จะวิ่งมาทำไม โอ้โหว่าจะวิ่งมาบวกสักหน่อย อืม
Smoke bomb! Stand back and pick them off one by one as they come through!
ใส่ เฮ้ย กูได้ไง รู้ว่ามันอยู่ในนั้น มึงออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิ ไอ้สัส เสร็จยังวะไฟก็ โอ้โห อย่าคิดว่ามึงจะรอดเพื่อนมึงตายแล้วมึงก็อย่าคิดว่ามึงจะรอดโอ้กระสุนบานนะครับ ท่านผู้ชม โอ้โหมึงไม่ยิงให้มันตายเหรอวะไอ้นี่ก็มึงโอ้โหมึงโหนมาโหนมาสะเท่เลยมึงนะ
Fucking cloaker! Thanks, man.
เสร็จแล้วสัตว์ เก็บกระสุนก่อนไป อ้าวตัดนู้นเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วเนาะ อืม โหเฮ้ยเฮ้ย โห พอกูยิงไปเลยไงแม่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Any moment now.
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว อ่าโหสไลด์มาเท่เหลือเกินนะมึงนะ
Taken care of.
โอ้โหโอ้ย เฮียมันกล้องฟูจิโกะสัตว์โอ้โห ปัญหาคือเมื่อไหร่แม่งจะอ้อเสร็จแล้วนี่หว่า ยิงฟูจิโกะก่อนไปครับ ไปนะครับไปโอ้โหเอาเฮ้ยชิบหาย อ๋อต้องกดนั่งครับถ้าไม่นั่งมันไปไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ได้ครับ
Get the bags out!
ครับ
Get the money!
เก็บเงินครับหน้าที่ของเราเก็บเงินครับบอทแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ขอแนะนำเล่นหลายคนดีกว่านะครับ โลภมากแม่งเก็บหลายกองครับเมื่อไหร่มันจะเสร็จให้กูครับเนี่ย
Grab it!
โอ้เฮีย
I'll put holes everything on you!
เฮ้ยมึงปล่อยให้มันมาได้ไงวะไม่ยิงกันวะ โหบอทนี่ครับ มันมาเป็นตัวส่วนวะ
The police are retreating!
นี่คือความหมายของการนั่งเก็บเงิน เก็บเงินต่อไปนะครับ ยังไม่เมื่อไหร่จะหมดวะ หมดได้แล้วครับ หมดได้แล้วควรจะหมดได้แล้ว ยังไม่หมดเลย หมดได้แล้วครับ
That's everything. Let's get out of here.
ถ้าไม่หมดมันอยู่ไม่ได้ครับ หมดยังครับ ทหารนะครับหมดยัง โอ้โห ทหารเอาอยู่ครับ
Cloaker taken care of!
เอา
Put your hands where I can see 'em.
โอ้โหเอาอยู่ครับ เขาบอกเลยครับหมวกนี้มันไม่ได้ กันอะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรโอ้โห มันกันกระสุนออกครับไม่ใช่กันกระสุนเข้า เหี้ยเสือกไม่ชักความไปยิง มันไม่ชักให้เสร็จ แต่ฟินฟินฟินไปเลยครับโอ้โหครับเอสช็อตเลย โอ้โหโอ้โห
Cloaker down!
บวกครับบวก บวกครับไอ้เหี้ย กระสุนน้อยมาก โอ้โหเหี้ย โอ้
Smoke bomb! Bulldozer!
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
You're roughed up, my friend.
ไม่ยิงไม่ตายวะเหี้ยนั่นโอ้โห เป็นตัวที่เกลียดมากที่สุด ยิงไม่ตายครับ
Bulldozer's history!
ให้มันรู้ไปว่ามันตายเป็นไหมครับ ขอแนะนำครับตรงนี้อย่าใช้ปืน ลูกซอง ไม่จะเจอไอ้พวกเหี้ยนี่
Through the lobby and up to the server room!
ไปยิง ข้างนอกจะดีกว่า โห
You think here? You!
18บวกอย่างแรง มันจะยิงกันได้ไหมวะเฮ้ย อ้าวได้ไงวะ
Push him back! Push him back! Oh!
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยกูโดนช็อต ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วพวกมึงช่วยกูหน่อยเอ้ย ไอ้เหี้ย แม่งนอน นอนชัก นอนชัก นอนชักโอ้โห นอนชักเอ้ามูฟ ไหนมูฟกูใครทำอะไรมูฟกูเอา โห
Check your ammo.
มึงเหรอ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  โอ้ เหี้ยโอ้โห มึงเหรอมึงเหรอสัตว์เอ้ย จบกันครับโอเคเข้าคุกกันหมด โอเคครับ ความเฟลระดับตำนานครับ โอเคครับ เจอกันครับ See you again นะครับผม